สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา เปลี่ยนกรองแอร์นะครับของ อีซูซุ แพลตินัม ปี สองพันแปด นะครับ ก็จะมี น็อต สองตัวนะครับตรงนี้ ใช้ไขควงถอดน็อตออกมานะ อาจจะสั่นๆหน่อย ถ่ายด้วยทำด้วยครับ เปิดเกะออกมานะครับ แล้วก็จะมีน็อต สี่ตัวครับ สอง ฝั่งนี้สองครับ รุ่นนี้มันจะไม่มีกรอง ที่ใส่กรองครับ ต้อง ใช้มีดคัตเตอร์กรีดเอาแล้วซื้อฝามาปิดครับแต่ผมทำไว้แล้วครับ ครั้งก่อนผมทำไว้แล้ว พอถอดเสร็จก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ครับจะเจอตรงนี้ครับ จะเป็นฝาปิด แล้วก็ดึงฝาออกมาเลยครับ ชุดนี้ก็ ไม่แพงไม่กี่ตังค์ครับ ตามออนไลน์จะมีครับ แล้วก็ดึงออกมานี่ครับฝุ่น กรองอันเดิมครับ เพียบครับฝุ่น นี่คือกรองอันเดิมครับ นี่ครับกรองเก่าที่ผมถอดออกมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อันใหม่ที่จะใส่เข้าไปนะครับ ดูความสกปรกครับมันจะมีพวกฝุ่นพวกอะไรเต็มเลยครับ นี่คืออันใหม่ครับเดี๋ยวผมจะใส่อันใหม่เข้าไป นี่ครับ กรองก็เสียบเข้าไปเลยครับ จะมีช่องที่ผม ใช้มีดคัตเตอร์ กรีดไว้ครั้งก่อนครับ ทำช่องแล้วก็จะมีฝาปิดนะครับ เนี่ยฝาปิด สั่งจากออนไลน์ไม่กี่ตังค์ครับ แล้วก็เกาะเข้าไปนะ ใส่เข้าไปแล้วก็มันจะสนิทนะครับ เพราะมันจะมี เป็นโฟมครับ นิ่มๆ กันอากาศ เข้าอากาศออก ตรงขอบข้างๆ เสร็จแล้วเราก็จะประกอบ กลับเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป มันจะมีบ่านะครับ จะมีบ่ารองแล้วก็ยึดน็อตเข้าไป สี่ตัวครับ ตรงนี้ มันจะเป็นน็อตไม่เหมือนเพื่อนครับ มีตัวเดียว เนี่ย ใช้บล็อกเบอร์สิบครับขัน หรือว่า อะไรก็ได้ครับที่มันขันได้ ผมก็จะร้อยน็อตเข้าไปก่อนนะครับ แล้วผมค่อยขันให้แน่นทีหลัง เอาแค่ตึงๆมือพอนะครับ มันเป็น พลาสติกครับ เดี๋ยวผมขอขันน็อตแป๊บหนึ่งครับ พอยึดน็อตสี่ตัวแน่นแล้วก็จะมาใส่ เกะใส่ของนะครับ ก็ วิธีใส่ก็บีบตรงนี้เข้าหากันนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป มันจะมีเดือยเกาะอยู่ครับ มันจะมีเดือยเกาะตรงนี้ ใส่เก๊ะเข้าไปแล้วก็จะมา ใส่น็อต สองตัวนะครับ แล้วก็ยึดให้แน่นครับ ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งครับ ก็พอขันน็อตให้แน่นเสร็จ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับวิธีเปลี่ยน กรองแอร์ อีซูซุ D-max Platinum ปี สองพันแปด